สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีครับ พี่ๆน้องๆครับ วันนี้มีเหรียญเนื้อสวยๆ ในบารมีของท่านพระครูมงคลจันทโชติมาแนะนำสวยแค่ไหน พี่ๆน้องชมคลิปวิดีโอในการแนะนำพระเครื่องเช้านี้เลยครับ
เช้านี้ฝนตกแต่เช้าเลย นำมาโชว์ให้พี่ๆน้องๆได้ชมครับ เนื้อทองแดงเผารุ้ง เหรียญห่มคลุมหลวงปู่จันทร์โชติโก ซึ่งเราจะรู้จักในนามเหรียญห่มคลุมความเหมือน ช่างแกะสลัก ใบหน้าหลวงปู่จันทร์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นำมาโชว์ เพราะอยากให้พี่ๆน้องๆได้เห็น เนื้อที่สวยงาม ทองแดง เผารุ้งนะครับ จะสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านหลังเหรียญนั้นจะเป็นองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเป็นปางหน้ายักษ์ เป็นยักษ์ที่ประจำวัดน้ำแป้งวนาราม เพื่ออยากให้ทุกท่านได้เห็นความสวยงามของเนื้อนี้ เหรียญห่มคลุมหลังท้าวเวสสุวรรณ ท่านพระครูมงคลจันทโชติ วัดน้ำแป้งวนาราม อำเภอปงจังหวัดพะเยา